ครับผมมาต่อฝาท้ายครับ ep สองครับพี่น้อง จาก ep แรก นี่ครับนี่ครับ วางเหล็กฉากแล้วครับ ฝาท้ายหินใหญ่ครับฝาท้ายรถเหมือง วางเหล็กฉากแล้วครับผมอ้าวกล้องคือบ่โฟกัส คือมั่ว กล้องคือมั่วครับผม นี่ครับ วางเหล็กฉากแล้วที่ไล่เชื่อมบางอันมันก็เงื่องครับผม เดี๋ยว เชื่อมน็อตใส่แม่แรงกดครับ กดลงให้มันสนิทแล้วก็เชื่อม ใช้หลังมันหาเหล็กหนาๆใส่ครับขาตะกแตน ขาตะกแตนรถบ่าวแม่นครับขาเก่ามันหนาครับผม ต้องว่างนี่ห้างตามร่องเหล็กฉาก เพราะว่า ใช้หลังสำคัญครับผม เวลาหินใหญ่เวลาหินมันลงมามันถึงมาตีกัน ลงเตียงสูงฟาดต่ำต่ำต่ำ ตอนบ่ใส่มันจะแตกครับแป๊บเดียวนะครับแตก เดี๋ยวว่าจะว่างไล่ขวางเหล็กบ่พอ เหล็กบ่พอพี่น้อง ต้องใส่ตัดตัดใส่ไล่นี่ครับ เหล็กฉากนี่เราต้องเลี่ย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 ง เชื่อม คันบ่ใส่นี่แป๊บเดียวโกงครับ บ่โดน โกงเบิด เมื่อวานนี่ไปตกปลาพี่น้องเมื่อวานผมไปตกปลา บ่าวแม่นตัดเหล็กฉากใส่ไว้ให้เตรียมไว้ให้เดี๋ยวผมสิมาไล่เชื่อม เมื่อวานนี่อู่งานครับเมื่อวานบ่าวแม่นเฮ็ดผู้เดียว <laughs> หลังจากตกปลามาเราก็มานำต่อครับผม มื้อนี้น่าสิเชื่อมหมดอยู่มั้งบ่ เชื่อมคนเดียวพี่น้องบ่าวแม่น บ่ค่อยนี่บ่าวแม่นไปกีบ บ่เป็นนะทุกมื้อนี้บ่าวแม่นจับนิดๆหน่อยๆก็ตาแดงจับนิดๆหน่อยๆก็ตาแดง เบิ่งผมซื่อๆยังแสบตาแม่เมื่อวานก่อนแหม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไล่เทียบเองครับ มาสิเลี้ยวนะมื้อนี้ฟังนี่ ใส่ชายล่าง ใส่เหล็กฉาก เชื่อมเหล็กฉากที่สิเลี้ยวบ่เลี้ยวดอกพี่น้องเอ้ย หลายอยู่นี่ ไปครับมาลุ้นกันมื้อนี้สิเสร็จบ่ พี่สอง เอาครับพี่น้อง <coughs> อันนี้มันโกงครับ เราต้องกดมันลงสปีด
ปูไปเนี่ย
กูกลางซื้อหัวถ่ายบ่กู
ขึ้น ขึ้นยัง
พอพอ
ขึ้นหมดเลย อุ้ย
ตกใจ ไป
ข้างกันนั่นได้แล้ว
อันต่อไป
ได้เลยมั้งข้างกันนะ
อันนี้เหรอ
อืมได้เลยเดี๋ยว เนาะ
นี่ไม่ต้องกดเลยครับ โทรศัพท์ นี่ใส่ขวดด้วยครับ
ครับ อ๋อได้ ยังจำไม่ได้จริงเลย ได้เดี๋ยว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 ดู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  ครับครับครับ แกมกลางไว้แล้วได้เบาเลย เอ็งดึงตัวนั้นแบบตัวนี้มันเลยสนิทอืม นี่ได้หรือวะ มันได้ก็ได้ถ้ามันไม่โกงมาก มันดึงเลยมันขึ้น
มือสั่นครับปานคนเมาอยู่นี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 ่ นี่ได้เลยมัน โกงแล้ว
ได้เลยได้เลยเริ่มเชื่อม
หืม
ได้เลยนี่
อืม
นี่ก็จะได้ ห่างนิดนึง ก็ต้องคนนิดนึงก็นะ
มีโกงครับโกงกลาง เดี๋ยว เดี๋ยวกดลง ทีนี้ก็โกงนิดนึงว่าง นิดนึงก็ได้ ครับผมพี่น้อง กดไปแล้วครับ อันที่มันเงงไล่กดไปแล้วครับพี่น้อง กดลงไปแล้วแล้วจะไล่เชื่อมครับมันทีนี้ เออ จัง เชื่อมบด เรียกว่ามันนี่บาแมน เล็กฉากนี่ บาแมนว่าเรียกว่าสนะ เชื่อมกดไปแล้วครับไปไล่เชื่อมกันเลย
เชื่อมคางก่อนนี่
เสียงอะไร
เรื่องอะไร
ดู เสียงเรียกมันหล่อนดังซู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  มันเป็นเสียงอะไร โอ้ยว่ามันก็มาทางนี้ป่ะ โอ้ มันที่เสียบตาดินี่ อ้าวบ่แม่นเชื่อมกันมันกินข้าวอยู่หั่น กินของหั่นครับ อากาศคือ แจ้งรู้สว่างจ้าแท้ปะ
โอ้มันสิล่ำเย็นนี่แหละฝน
นี่
มาแท้แล้วไม่เหลือหรอก
มันจะได้ไปสอนปลาเค็งหน่อยนี่ น้ำไม่บกทุกทีนะปลาเค็งหน่อยก็เลยมันจะสอนที่
ขึ้นปลา
ฮะ
ที่ไหนไปใส่เบ็ดเอาปลาเข่ง
เอาเสื้อเอาแนวตุ่มกุ้ง ใส่เหยื่อใส่หัวอาหารลองไปใส่มันจะเข่าไหมวะ
โอ้
ไม่มีที่ล่ะ ตุ่มกุ้ง ไล่เชื่อมเลยพี่น้องมันจะโดน แต่มันเต็มเป็นหมองจะเชื่อมเป็นหมองเป็นหมองมันไม่โดนเลย เพราะมันต้องเชื่อมเต็มเมื่อทุกเส้น บ่ซั่นมันจะแตกมันจะหลุดเลย มันจะโดนน้ำมันนี่เลย เดี๋ยวบ่มึง
เดี๋ยว เชื่อมดู สองชั่วโมงได้ว่าจะเส้นเดียว
มันจะได้ครึ่งหนึ่งได้ไหมถึงครึ่งหนึ่งไหม เออเกือบหมดไป มันก็ต้องพักตู้เชื่อมเลยคือเก่า หลากยาวเลยตู้เชื่อมใหม่
ตั้งตั้งขึ้นแล้วเชื่อมมันจะได้ไวอยู่ เอาหลอกมาดึงเอาสายสเปรย์ของหลอกมาดึงกับ กับกระบะ ให้มันสโลปสโลปตั้งหน่อย พอจะเชื่อมตืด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  มันก็อยู่อยู่มันก็อยู่
อ่ะ เขาอิ่มง่วงนอนนะพี่น้องนั่งตาเขียนนั่งตาซืบซืบ โอ้ มันก็ได้เส้นเดียว นี่อีกจักเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเส้นทั้งหมดสิบสามเส้น
ครับไอตอนเชื่อม ประกอบมัน
ครับสองชั่วโมงมาเบิ่งกันอีกว่าจะไปฮอดไส นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เป็นเวลาสี่โมง เกือบห้าโมงแล้วครับพี่น้องได้จักเส้นมานับเลย วันนี้เบิดมื้ออะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเส้นเส้นที่แปดมาซั่นแล้วเราจะมาต่อเส้นที่เก้าครับผม มื้อนี้สิได้อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องโอ้ยขนาดนำเบิดมื้อเลยครับเนี่ย เบิ่งว่าผมนำเบิดมื้อได้แค่นี้เอง <laughs> จังอีหลีครับ ครับเสียมจิกแป๊บครับพอแล้วครับก็สิหยุดแล้วครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับ ต้องดึงไฟบ้านครับกัน เชื่อมแรกๆอะ ได้งามอยู่พี่น้อง <laughs> ไปเยี่ยมมากี่ก้าน มันกี่ก้านดอกมันนั่นนี่ ได้ลากเอาลากเอากี่ให้ไปซ้ำครับโอ้ เสียไม่ไม่ก็งามอยู่แล้ว พี่น้อง ว่างนะไรพริกบ่เชื่อมันนี่ไรยำโกงครับผม เอาไปเอามามันโกงคือเก่าครับเห็นบ่มันโกงขึ้นครับพี่น้อง โกงขึ้นเสียงเด็กรัดเปี้ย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 อยู่ครับ อี พี นี่ อี พี สองมือที่สองน่าจะได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง มื้ออื่นน่าสิเล็กฉากนี่น่าสิแล้วน่าสิได้ใส่ชายล่างตัวนี้ครับ ใส่ตัวนี้ครับชายล่าง เล็กคาตะกะแตนมาตัดใส่ครับผม กันหินตีครับ พี่น้องถ้าเบิ่งมันสิมีจาก อี พี ส่วนสิเสร็จครับผม น่าสิมีอย่างต่ำสามสี่ห้า อี พี ไป <laughs> ครับผมพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนี่ด้วยครับผมนี่แหละงานที่เบาเล็กเฮ็ด ขับรถพร้อมครับซ่อมพร้อมครับผม ขับพร้อมซ่อมพร้อมนักเลงพอครับ <laughs> ไปครับ อี พี นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม